อ้าวโหคามิว อ้าวโหล้วงกระเป๋าเหรอ ล้วงกระเป๋าหาอะไร หาอะไรหรอ อ่ะไปอุโมงค์ไปอุโมงค์ให้ดูหน่อยทีนึง แล้วสิอ่ะไป ไปกันเลย อืม อ่าลงมาเลย กอดอกไว้กอดอกไว้กอดอกแล้วลงมาเออกอดอก เร็วๆอ้วนมามีถ่ายอยู่ลงมาเร็วๆไม่แป๊ะบอกให้กอดอกแล้วมันจะไม่แป๊ะลงมา เชื่อแม่หน่อยสิลูกแล้วก็มา เนี่ยเราก็มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มานั่งอยู่เฉยๆตรงเนี้ยอ่ะเร็ว เร็วเร็ว ลงมาสิเออ